เอาเนาะตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งงัว <laughs> มาเบิ่งงัวมาเลี้ยงงัว มีแต่งัวเฮาเบิดอะฮะ เอาเดี๋ยว
สิขายบ่งัวนี่
บ่ขายดอก
บ่ ไม่ยังก็บ่ขาย
โอ้ยมันเป็นงัวกู
ฝุ่นแห้งร้าย
จะคล้องเขาไปใส่น่ะ
กินซอยโจรบ่เฮ็ดดอก
นี่เอาตัวหน่อยนี่
ซอยโจงัวบ่เฮ็ดดอกงัวในห้างดอนของไม่งัวเฮา
มีแต่งัว
โอ้ ซอยจุบักชุบนี่เด้
ป้ามึงเห็ดครัวขาม
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเฮือนเสียเปาเนาะ
ไปครัวดีเมื่อมึงสิรบเหมือนมึงยางดี
เสียเงินดอลลาร์ เฮียเปา เสียเงินดอลลาร์
มันก็สิจับ
เป้าเขาทุยเหจังเขาเสียเถื่อนบ่
ฮะ
ล่างอยู่ว่าได้เนาะไฟ
แผนกซ้ายที่ซีคนดอนเขาจะมา ถือได้ซื้อเอา
โอ้
ได้บ่งัวนี่เฮ้อ
เบิร์ดเลย
หมื่นก้อนได้มื้อนี้
งัวลายสุดแท้ มึงมาวันนี้ผู้บ้านโคตรแน่แปดแน่น้อย
บ่ แต่ก็วาดมา
เจ้าบ้านมา
ว่าเฮ็ดสังนอกกินนอกคือมาหอมแถววัดนี่
เด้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  คุ้มดีๆงามนี่
ตื่นได้ไหมตื่นได้ไหม
โยกำลังพักยาวมานี่นี่
นี่ว่าที่แปดล่ะ
โอ้ยมา มาเครื่องเรื่องก็มา
เฮ้ย ไฟไหม้ยังวะนี่ เฮ็ดสังกินคือมาหอมเถอะเบลล่า เบลล่า ไฟไหม้หมอละ
มาจ้ะ
นี่บ่เปีย
คือมา เรื่องเสีย มาหาย
อีตัง
ยาก
เออมา
บ่เลย
มีแต่กล้วย
โอ้โหจะหายร้อนร้อน โอ้อยากกินนะ
งัวเนาะ โอ้
เวลาอยากกินนะ
เดตับ
นี่แหละตับ ด่างก่อน
เออด่างสิ
ใช่เพีย ชึบ นี่
กินน้ำ แม่มันมาลูกนี่
โอ้ยบ่มีมีด มีดก็ใส่เบิด มีลุงโดนนะลงไปแล้วจังขึ้นมา
นี่มีด
ลูกค้าลงยา
มันไงโพ
ย่านคาคางค่าย
เอาวะ
กินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำ บุ๊ก
อ่า
หาไปยองบนนอนนะป้าเอ้ยเด็กหน่อย
เพียให้บ้างหน่อย
เพียสดตัวนี้
มวยเพียให้กับเพียสดบ่
ตีกี่หายเบิ้งกูตีเบิ้ง
อ๋อ ทางอยู่เพียสด
น่า
บ่น้ำใส่น้ำบ่
ใส่ตะบะซาปูเอาน้ำมาใส่แน่
โอ้ยเข้ามายามลูกมายามมายามเข้ามายาม นี่มิแต่ขาติ๊ก
เอาน้ำมาใส่
ย่ามกินหันตีนแต่แม่ปูน้ำล้างขี้ก็น้ำเฮ็ดกิน
กูเมื่อยน้ำหนักไม่ได้
ใส่เปา
ยุ่งกัน
ฮะ
เอาจ่องมันคนมา
จ้อง เอาบวง
อาม่าอาป้ามาให้ลูกเหลือ
ไม่อยาก
หาขู่มาเฮ็ดมาใส่ใหม่แล้วเปาเอ้ย
จะลงน้ำสิ
จานมาเลย
จานเลยจาน การสิแปลงไหม
I think
ปลาร้าปลาร้า
ปลาแดกอยู่ใส่อาใส่โดนนะใส่ ปีนกูปี พูดใหม่บ่
อ่ะคั่วแล้วเดี๋ยวจะเป็นมือกล่องให้
ซอยจู
เจอไม่เฮ็ดโดดเจ้าเด้อ
ฮะ
เฮ็ดเจียวเฮ็ดจูนี่
โอ้ยจอยเฮ็ดแซ่บดิ
โอ้ยจอยจานใหญ่หน่อยโอ้ตามไปจอย โอ้ยสิขี้เดียทอนไม้กินขี้มันจะบ่เบื่อ
พอป้าบอกคำเลยเนี่ยคลิปแต่พี่ติดเดืองนะ
เพราะเขาจะได้เงินป้าบอกตัวนี้ผู้ที่เขาบอกหาเงินฉันจริง
อืม
โอ้ป้านี่บ่ผ่านบ่ผ่าน บ่แตกจะไปยองมานอนนะเด้อหันเด้อ
นะ มันว่าน้ำปลาใช่
เฮ็ดสองเมนูเนาะ
เนาเราเฮ่
ซอยจูแน่แล้วก็สำลา
บีบไปบีบเอ้า
เสือสะดุ้งไฟคือว่าถาว่า
จนพัดจนเน่า
มันใต้มือบูรไฟร้อนเปื่อยไปเบิ่งดิ
บ่ต้องไฟบ่
โคกแตกก็หันได้เนาะ
เห็นบ่เห็นบ่นี่หน้าตารอๆนี่จะเข้ากล้องนำเลย
ว่า
วันบีเบ้ยเอาหลอกข้าดอกมาหลอก
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ซอยจูคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้เยี่ยมเยี่ยม
อย่าโทษสกเด้อ
ซอยจูมื้อนี้พี่น้อง
ตอนใหญ่ตอนใหญ่โดด
ตอนใหญ่เนาะ
อ๋อตอนน้อยโพดนะ
เอาคำ
เอาคำละบาท
คำละบาทเนาะ สิเนาะ
เออ
โอ้
มื้อนี้ซอยจูพี่น้องพรเพชรโฮมสเตย์
เออ
เออ ตอนครับสินงัว1โล
งัวนี่บ่ได้มาแต่ไสพี่น้องหมออันนั้นข้างบ้านนี่แหละบ่มีเงินซื้อ
ห่วยทางก็ไฟจะเทขนาดแท้
โอ้ยก็คักเอาแหล้วของ เพราะว่าปิ้งมาว่าเห็ดเนาะ มื้อนี้เช้ากินหมาเดี๋ยวจะมากินซอยจุซอยจุเนื้องัวเพราะว่า หมาในน้ำมันขาดเลยนี่มันเช้าในน้ำมา อ่ะซอยแบบว่าเปล่าเลยเนาะ นี่แหละผ้าห่ม
30 กีบ
คุณซอยอยู่น้ำพอง ไอ้น้องมาหลายคน
โอ้
น้ำรถจะซาปุ๊
มันบ่ยอมลงตาจะเห็นยางมา
เบิ่งในน้ำ
ตายแล้วผู้ซอยเนาะ สามซอยแต่น้ำลายว่าเป็นโอเลยเกินนี่
นี่ ซอยมันต้องมีสีสันเวลากินมันจะแซ่บ นี่ นี่ ย่านห้องน้ำสะอาดได้บ่ <laughs> ห้องน้ำระดับหาลาว
โอ้ คักเป็นคักนี่
โอ้ยกูเรียนหันแดนนี้เขาเสือกกูบอกว่าจะมากูไปนอนดินบนภูษากู
สี่รถ สี่คือว่าทาวาน ตัดเครื่องนี้
นั่งเป็นบอลแม่
ไม่นอนจ้ออะไรอ่ะ
เอาเอ็นมันออก มีบุญเขาก็ได้
ใหญ่ก็ไม่เยอะ กินแดดตะเวนเมื่อตะเวน
นี่เครื่องใน สิเนี่ย
ดู
เออรอนิดหน่อย
บาย
มามาพี่น้อง
นี่รอ
สุดยอดเลย
ใช่ว่าจอมันมาเหรอ
มาแต่บ่าวท่าว่าจอยมา
จะบอกเนี่ยเบิ่งว่าเต็มเหือตอนนั้นตายเขามา
จะเวลก่อน
ที่วัดทีมนะเนี่ย
เบิ่งตับหวานน่ะ ตับหวาน
หามึงเลย
เบาเท้าอยู่ไซเบาเท้าอยู่ไซ
โอ้ยอาตอนหยา
ตับหวาน
แม่ว่าเสียมซีรัวสีให้
มีคนอยากกินตับ
เดี๋ยวพี่น้องเริ่มมากินน้ำกัน
หาติ
เฮ็ด
มันหยาบหรอก
จัดจัด
ยำบ่ได้หรอก
โอ้ย
เมื่อแม่สิอันนี้ให้เอาไปลวกให้ อุ้ย เด้อขับหมดอ้วนเลยบ่
สะใจดิเอ้า เอาน่ะ แม่งบอกแม่งคือภาษาเราบอกแม่ง
โอ้ไม่เอาซอยจุ๊กันดิ โอ้ หักแต่
เย็ด อ่ะ
มายัง
เรา
เรา
แม่งแม่งย่าบอกแม่งฮะ
ก็ลองแซงลองแซง
กินได้ เดือนหอดเลย
มันดีตัวซุป
หากินตัวลวกดูอีเมลวกให้
ว่าจอกห่านเหรอ
ตัวหาปองผมได้น้อง
โคตรเรื่อง
โถถอนกิน
กินไม่แห้งแล้ว
โถโถจะจอมาท่านกิน
บอกแม่งไง
เดี๋ยวมาบ่ครับ
ให้เบิ้งคำหนึ่ง
ซอยจูพี่น้อง ซอยจู
ซอยจู
อย่าเปลี่ยน
อืม
เดือมมัน
ว่าหามเถอะ
ซอยจูเจียมประเทศ
เลื่อยป้องบ่
แซ่บแซ่บ ฮะ
ว่าหาม
เลือก สอบ300,000ว่าจะซื้อสองสอบซื้อเงินไป ว่าแต่สอบแสนบาท
จะบ่เอาบ่มื้ออื่น
ลุงแดงจริง
ใช่
โอ้ย หมูตั้งกลางนี่โอ้ยนะครับหมูตั้งกลาง แซ่บบ่แซ่บเบิ่งหนาเอาเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งหนาเอา จนหนาแล
เอาเบิ้งตอนใหญ่ๆเบิ้งซอยจูเฮา
แซ่บบ่แซ่บให้เบิ่ง
ซาซาเอาไปวันนี้
แซ่บบ่แซ่บให้เบิ่งหนาเอาอ่ะ
กรุบ
โอ้ เล่นทันบ่ได้เล่น
แซ่บแล้วเนาะแซ่บเนาะ
นี่เขาว่าจะเจียวพริกสด
ตาก้อนแค่เดียว เออจักรยานมา ไปไปไป
กินสีกินแบบปีใหม่เนาะปีใหม่บ่กินไผก็ยอมไผยอมมัน
จอยโดนเมื่อคืนหนึ่งหมอ
บัตรเทพพื้นเฮ็ดอีก
ถือมันใจว่างมาอยู่เนาะ ใจว่าเทผืน
มามือเดียวบ่ได้บ่ค่ะ
ต้องโทษนัดแล้วมือว่างมืออะไรว่างนั่นแหละ ยังไง
บอกว่าทำหรือบด
โอ้ยโดนนี่ซอยคือเว้ย
เก็บ
มันเป็นเซฟมาก่อนบ่
มันเซฟแล้วมันซับ
ความมา เซฟความมา
แล้วอาจารย์ใหญ่มันเซฟ
ความมาเลยแล้วโอ้ยโอ้ยบ่เป็นแล้วว่ะ
เรื่องสามมันเป็นแล้วคะแนนเท่าไหร่
ไม่บอกไม่ใช่ ขึ้นมาอัตโปหันน้ำมันในโลตะโปหายจัดหาย
กระโปงอ่ะ
กินข้าวกันต้องอีกประเภทเมนูนึง
มื้อนะมื้อนะ
มาเดี๋ยวนะอย่าลืม กินจัดหาย
กระโปง
เมนูพิสดาร
กินให้เบิดพุทธงาโต
ปีก็โป
โอ้ยมาต้องสอ
โอ้ยกับเบิร์ดเนี่ย
หาโตไม่มีแต่โตสนิทก็โปเองแซ่บแซ่บ
ปี
บัตรภาไปกัน เพชรไรพี่น้องเอ้ย มาเสียเจียวคักในพวกขั้วปีงม้าไปเห็นไอ้อ้วกคักสุดยอด
มาเจียวกัน
กินเนื้อแตกเนื้อแตน
เพชรเนาะ
โอ้ย
บักเทส
จะใช้เมียเขาเบิ่งเด้อเมียสิปา
โอเคเนาะโอกาสหน้าพอกันไหมพี่น้อง